ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เช้าของวันนี้มองเห็นเรือที่อยู่ริมฝั่ง ก็เลยทำให้นึกถึงธรรมะของพระพุทธองค์ว่าชีวิตโยมก็คงไม่ต่างอะไรจากเรือที่ต้องร่อนเร่ร่องเรือลอยไปต่างๆมากมาย เช่นว่าชีวิตเราก็ควรที่จะเป็นแบบเรือ นะสู้ญาติโยมคนจะลงไปเรือสักกี่คน เรือมันก็ยังทนมันก็ยังรับน้ำหนักได้คนเราท่านทั้งหลายนะก็ควรใช้ชีวิต ให้คล้ายๆเรือญาติโยมล่องเล่ล่อนเล่ก็คืออุปมาอุปไมยความอดทนเราก็ควรที่จะมีอดทนอดทนต่อคนด่าคนว่าอดทนต่อ อารมณ์มากระทบต่างๆมากมายจะเป็นคำสรรเสริญคนนินทาต่างๆมากมายเราก็ต้องอดทนแล้วก็สู้ชีวิตต่อไปจนกว่าเราจะตายจนกว่าเราจะล้มหายตายจากไปอย่าไปท้อแท้ในชีวิตมากมายหากท้อหากแท้ไม่ได้บอกเราท่านทั้งหลายว่าชีวิตเราจะไม่ต้องท้อแท้อะไรเลยแต่อยากให้เรามีสติในการดำเนินชีวิตว่าชีวิตของทุกคนทุกท่านก็มีความท้อมีความลำบากอกลำบากใจต่างๆมากมายปัญหาที่เจอก็ขอขอบคุณเขาที่เขามอบโอกาสมอบสิ่งดีๆมาทดสอบใจเราว่าเราจะก้าวพ้นผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้หรือเปล่าท่านทั้งหลายหากวันนี้โยมท้อโยมเจอความทุกข์โยมเจอเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจมากมายเราก็ลองขอบคุณยกมือไหว้ขอบคุณนะความทุกข์ที่เข้ามาสู่ชีวิตเราหรือไม่ก็คิดว่าดีที่ไม่เจอหนักกว่านี้เราก็จะสบายใจมากขึ้นธรรมะเช้านี้ขอเจริญพร